ก็แน่นอนครับเรื่องราวของสัญญาของลำไยไหทองคำเนี่ยเมื่อวานก็มีคนพูดถึงกันเยอะหลายคนก็กังวลใจว่าเอ๊ะมันมีคำผิดพลาด
อืม อืม
นะฮะที่อยู่ในสัญญาหรือเปล่าอย่างเมื่อกี้ที่พี่หมวยบอกไปก็คือไอ้เรื่องที่ว่าเป็นผู้รับ
ค่ะ ผู้รับสัญญาผู้ให้สัญญา
มันกลายเป็นผู้รับผู้รับเบิ้ลกัน
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับคือตรงนี้เนี่ยในมุมของข้อกฎหมายเนี่ยเท่าที่ทราบมาไม่เป็นไร
เพราะว่าไม่ได้ผิดในสาระสำคัญของตัวบันทึกข้อตกลง
อ่า ถูกต้องนะครับอันนี้ตามที่ทนายเขาก็ได้มีการพูดพูดคุยกันนะฮะ
ค่ะ
อ้าวแต่ที่แน่ๆเรื่องนี้ทนายก็เสียงแตกกันเหมือนกัน
ใช่ค่ะประเด็นของการรีดทรัพย์ว่าจะมีความผิดอะไรยังไงบ้างอย่างเช่นทนายเกิดผลก็โพสต์ข้อความบอกว่าความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ผู้กระทำผิดต้องข่มขู่ผู้เสียหายแต่ถ้าไปพูดกับคนอื่นหรือพูดกับพวกของตัวเองไม่ผิดฐานรีดเอาทรัพย์แพ่งก็หลวมอาญาก็รอด
อืม นี่นะครับ นี่คือทนายเกิดผลนะครับ
ค่ะ
แพ่งก็หลวมอาญาก็รอดนะครับอ้าวโอเคมีอีกนะ
ทนายรัชพลอาจารย์ประจักษ์ชัยจะฟ้องยี่สิบล้านแล้วคดีไกล่เกลี่ยได้คู่กรณีควรรีบติดต่อไปคุย
อืม
แล้วก็พูดถึงสัญญาสัญญาเขียนผิดเล็กน้อยไม่ใช่ส่วนสาระสำคัญใช้ได้ตามกฎหมายไม่โมฆะ
อ่า นะครับอ้าวมีอีกไหม
ทนายเดชาค่ะ คดีรีดเอาทรัพย์ข่มขู่จะเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศที่ผ่านมาศาลอาญาเคยพิพากษาจำคุกสามปีให้การเป็นประโยชน์ลดเหลือจำคุกสองปีไม่รอการลงโทษ
อืม นี่นะครับมีอีกไหมฮะ
ทนายเจมส์ข่มขู่ผู้อื่นว่าหากไม่ให้เงินจะเปิดเผยภาพลับคลิปลับความลับจะมีความผิดหรือไม่
อืม
อืม
นี่นะครับอ้าวมีอีกนะนิด้า
แผลของคนมีชื่อเสียงมันมีราคากว่าแผลคนธรรมดา
นี่เพื่อแลกกับการไม่เอาไปไหนละจะมาโหแต่เย็นๆทีจ้ะนี่แผลคนมีชื่อเสียงมันมีราคากว่าแผลคนธรรมดาเพื่อแลกกับการไม่เปิดโปงคุณจะยอมจ่ายจบหรือจะยอมไม่เปิดแผลสู่สาธารณะ นี่นะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกนะมีมีตอบอีกนิดนึงนะใช่ไหม มีไหม อ่าไป นี่ได้มีอันนี้ไม่มี
นี่ รวมของทุกทนายค่ะ
นี่นะครับเราทนายดัง นะครับก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะครับ
อืม